เป็นยังไง
คำว่าจดทะเบียนได้คือลูกค้าชอบถามว่า
เออ
ทำไมในเมื่อมัน สองพันห้าร้อย วัตต์เหมือนกัน สองพัน วัตต์เหมือนกันทำไมมันจดได้บ้างจดไม่ได้บ้างนุชจะบอกคำว่าจดทะเบียนได้นั่นหมายความว่าผู้นำเข้าได้นำรถล็อตนี้ไปขึ้นทะเบียนกับขนส่งเรียบร้อยแล้วผ่านการตรวจสภาพผ่านการจดเลขคอ
เออ เออ อ๋อ คือพูดง่ายๆเราสามารถขับออกไปข้างนอกได้
ถนนได้เลยใช่ค่ะแต่คำว่าจดทะเบียนได้กับจดทะเบียนไม่ได้ในที่นี้หมายถึงว่าถึงแม้จะสเปคเท่ากันนะคะยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ อย่างตัวโน้นใช่ไหม
ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ
ครับผม
ตัวตัวนู้นฝั่งนู้นนะคะกับตัวนี้นะคะ
เออ อ๋อ
โมเดลเดียวกันเลยต่างกัน หนึ่งหมื่น บาท
แต่ตัวนั้นจดไม่ได้
จดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าสเปคเดียวกันเลยแต่ถามว่าทำไมจดไม่ได้กับจดได้คำว่าจดได้จริงๆแล้วคือเอาไปขึ้นทะเบียนกับกรมขนส่งผ่านการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้ว
ครับผม อ๋อตรวจสภาพเหมือนรถยนต์ทั่วไป
ใช่ค่ะต้องเอาไปขึ้นทะเบียนที่ขนส่งแล้วก็ผ่านการตรวจสภาพ
เออมันมันมีคนถามเยอะมากเลย
ผ่านการตรวจสภาพตรวจสเปคนะคะฮ่าไม่ใช่ว่าคุณจะแบบว่า
เออ มาติดทะเบียนเลย
อยู่ๆอ่ะอยู่ๆคุณบอกว่าคุณซื้อตัวนี้มาไหนก็ไหนบอกว่ารุ่นนี้จดทะเบียนได้ ไม่ได้นะคะอ่าก็คือ รถที่ร้านก็จะมีทั้งจดได้และจดไม่ได้ไอ้คำว่าจดได้สเปคเดียวกันเลยก็จริงเนี่ยมันต้องเป็นรถล็อตนั้นๆที่เขาผ่านการจดทะเบียนค่ะ
คือมันต้องเป็น
หรือผ่านการตรวจสภาพค่ะ
ต้องเป็นรถที่เขาโอ้เร็วเลย
อาขี่ไม่ต้องเร็วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พจน์ตามไม่ทัน
คนยิ่งอ้วนๆอยู่วิ่งตามไม่ทันนะครับนี่
ค่ะเดี๋ยวนุชถอยหลังให้ค่ะ
เอาเอาถอยหลังถอยหลังดูที่เจ้ นี่นะครับอันนี้สี่ล้อนะครับสี่ล้อ
อ่าอันนี้เป็นสี่ล้อ
ของของ เอส เค จี เหรอเจ๊
สี่ล้อแปดร้อยวัตต์เลยนะคะ
อ๋อแปดร้อยวัตต์
อ่านานๆเจ๊นุชจะให้เห็นหน้านะคะ
ธรรมดาเจนุชไม่ค่อยไม่ยอมโชว์ความสวยนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดหน้าค่ะ
เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
ลูกค้าบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าเจนุชเลยมาดูตัวจริงทำไมสวยกว่าใน YouTube <laughs> ถ้าลูกค้าอยากเห็นมาดูตัวจริงกันนะคะ
นะครับ นะครับร้านนี้อัธยาศัยดีครับเจนุชยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่เห็นไหม ครับผมก็อยู่ชั้น ใต้ดินนะครับชั้นใต้ดินห้างเซียร์รังสิตนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทางแฟนเพจนะครับแล้วก็ทาง YouTube พจน์คนยโสนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็น สามล้อไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้านะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตร้านสกูตเตอร์คอมโก้นะครับ by เจนุชนะครับไม่ได้มานานมากนะบรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับ
ตัวเดียวกัน
เจนุชสวัสดีครับ
ยางอันนี้ใหญ่เฉย
เจนุชสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
มาแบบไม่ได้ให้ตั้งตัวนะ <laughs> วันนี้มาอัปเดตมาอัปเดต
<laughs>
ทำไมจัดออกมาขนาดนี้ คือยังไงเอาเล่าถึงเหตุการณ์นี้
ที่ที่ไม่พอค่ะ
<laughs> เมื่อก่อนเห็นไม่มีแบบร้านอาหารตรงนี้ใช่ไหม
ก็เลย ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเขาว่างเราก็พอจะวางได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ วันนี้วันนี้ลูกค้าคึกคักนะครับ
เนี่ยค่ะ ลูกค้าดูลูกค้า
ลูกค้าเยอะมากนะครับวันนี้วันนี้มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้มาใหม่ก็เป็น Lion อี สอง นะคะ
ไหนครับไหนครับ
Lion อีสอง
วันนี้วันนี้เราไม่มีสคริปต์เลยนะเราเรามาสดๆเลย
ค่ะ <laughs> มาแบบไม่ได้ตั้งหลักเลย <laughs> แอบมาชัดๆเลย
<laughs> ครับ แอบแอบมาแอบมามองดูนานแล้ว
Lion อี วี อี สอง เลยค่ะฮะ
อันนี้คือเป็นต้องบอกว่าเป็นอะไรครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะมอเตอร์ไซค์ค่ะตัวนี้ใช้กล่อง อี เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ
หมายความว่ายังไงครับต้องอธิบายนิดนึงนะครับ
เอ่ อเอ่อกล่อง control ค่ะ เป็นกล่องแต่งรุ่น
ต้องครับ
อี เอ็ม เจ็ดสิบ ค่ะ
อืมนะครับ
แล้วก็เอ่อตัวนี้เป็น สองพันห้าร้อย วัตต์นะคะ
ครับผม
สองพันห้าร้อย วัตต์ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณร้อยหนึ่งเลยนะคะคะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเอ่อเดี๋ยวถ่ายความเร็วให้เขาดูชัดๆเลย
ค่ะไม่อันนี้ อันนี้มันนุชเขียนแค่เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบพอดีปริ้นมาแต่จริงๆแล้วมันร้อยหนึ่งค่ะตัวนี้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ อืม อืมโอเคครับอันนี้อันนี้คือความเร็วนะครับความเร็ว
ค่ะ ค่ะค่ะ สีจะมีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ
อันนี้อันนี้คือสีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สองพันห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัตต์ ใช้กล่อง อี เอ็ม เจ็ดสิบ
ครับผม
อ่า ล้อ เป็นล้อ
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ
สองพันห้าร้อย วัตต์ ใช่ อันนี้เป็นรุ่น คิว หนึ่งค่ะ
อ๋ออันนี้รุ่นคิวหนึ่ง
คิวหนึ่ง ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูรุ่น
คิวหนึ่ง ตัวที่ว่าจดทะเบียนได้
เดี๋ยวให้ดูรุ่นใหม่ก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อรุ่นนี้ยังจดทะเบียนไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่า จดทะเบียนได้ก็มีค่ะ จะเป็นตัวนู้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไปทีละรุ่นก่อนนะครับอันนี้คือที่ที่เจนุชบอกว่าใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ หามาใหม่ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนไม่ได้เป็น อี สอง นะคะ Lion อี สอง จดทะเบียนไม่ได้แต่ว่าแรงค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
วิ่งแรง
เดี๋ยวเจนุชพูดไปเรื่อยๆก็ได้ครับผมจะได้
แรงค่ะสองพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ
เพราะว่าคนชอบบอกว่าถ่ายแต่หน้าเจนุช
ค่ะแรง แล้วก็เออตัวนี้นะคะ เออ
คือ
ที่เก็บของใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก
อ๋อหมายถึงตรงตรงนี้ใช่ไหมเออนี่ต้องดูรายละเอียดนี้
ใช่ค่ะ นี่ ค่ะที่เก็บของใส่ใหญ่มากลึกเลยนะคะ
นะเออ
ลึกเลย นี่ค่ะ
นี่เลยนะครับ
ค่ะ
ตอบโจทย์คนที่แบบชอบขนของนะ
ค่ะ ใช่ใช่เนี่ยค่ะ ลึกเลยอย่างลึกเลยค่ะ
โอ้เนี่ย อันนี้คือ
นี่
แบบ
ลึกลึกเลยนี่
นอกจากใส่หมวกกันน็อกแล้วยังใส่ของได้อีกเยอะเลยนะ
ใช่ลึกเลยใส่ของได้เยอะเลยค่ะลึกเลย
นะครับ อันนี้น้ำหนักพอๆกับรถรถมอเตอร์ไซค์ไหม
ใช่ค่ะ พอๆกันค่ะ
เหมือนกันเลยนะ
ร้อยกว่าโลค่ะจ้ะ
มีโช้คด้านหลังด้วยนะครับผม
ค่ะ ลึกเลย ค่ะ ตัวนี้เป็น Lion อี สอง เอ่อ ด้วยกำลังมอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์นะคะ
ครับผม
ดิสน้ำมันโช้คน้ำมันหน้าหลังเลยนะคะ เป็นดิสเบรกหน้าหลังเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่
อ่า ดิสเบรกหน้าหลังค่ะ
ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่า
สวยงามนะครับ
สวยค่ะตัวนี้
รูปทรงสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม
นี่ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ
นี่อันนี้ดิสเบรกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัวที่เป็นตัวดังใน ที ที เลย เป็นตัวดังใน ทีที
<laughs> อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวต้องต้องเอาขึ้นโลโก้แล้วอีก
ค่ะ เป็นตัวดังเลยค่ะ
นี่นะครับ
เป็นตัวดังใน ในแพลตฟอร์มทั้งสีฟ้าสีดำสีส้มเลยทีเดียวเชียว
อ๋อ นี่สีสีแบบฉูดฉาดมากเดี๋ยวผมเก็บ
ค่ะเป็นตัวดังเลยนะคะ
ผมเก็บภาพไกลๆนิดนึงนะครับแป๊บนึง
ค่ะ เป็นตัวดังเลย Lion อี สอง มาใหม่ด้วยความเร็ว เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็มอเตอร์
ครับผมนี่ก็คือมี
สองพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ
มีสีทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สีมีทุกสีเลยค่ะ มีทุกสีให้เลือกเลยนะคะ
นี่เหรอครับพร้อมพร้อมส่งเลยใช่ไหมเจ๊
พร้อมส่งเลยค่ะ
บอกราคาได้ไหมเจ๊
ราคาต่อตัวนี้อยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยรวมส่งให้ค่ะ
ครับผม อ๋อรวมอันนี้คือรวมส่งเลยครับ
ใช่ค่ะ รวมส่งแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ส่งมารับเองก็ลดได้นิดหน่อยค่ะ
ผม
ค่ะ ค่ะ
ให้ดู
รวมส่งให้เลย ถ้าลูกค้า เอ่อ มารับเองลดได้นิดหน่อย สองเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ รวมส่งค่ะ
นะครับอันนี้คือความสวยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูไกลๆนิดนึงเจ๊
จ้ะ
โอเคอันนี้คือมาใหม่นะครับแล้วตัว
ค่ะมาใหม่แล้วก็เนี่ยมาใหม่จะมี
ด้านหลังใช่ไหม
อี สอง กับ วี เก้า เลยค่ะสเปคเดียวกันค่ะ
ทีสองกับ
ค่ะ สเปคเดียวกัน
แต่ว่ารูปทรงมันจะคลาสสิกกว่านะ
ค่ะ รูปทรง
โอ้โหสวยสวยสวยเท่สวยมากเลยเนี่ย
ต่างกันค่ะสวยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นรุ่นวี
โอ้โหนี่ดูดูดู
เก้า นะคะ
วีเก้านะครับ
สองตัวนี้ดังเลยค่ะ สองตัวเนี้ย
คนไหนอยากได้ตัวไหนก็แคปหน้าจอมานะ
ใช่สองตัวนี้จะเป็นตัวดังเลยค่ะ วี เก้า กับ อี สอง นะคะราคาเดียวกันนะคะ
วีเก้า วีเก้ากับ
ราคาเดียวกันใช่
อีสองนะครับ
อ่า ถ่าย ถ่ายเลยค่ะถ่าย
โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายมอเตอร์ ถ่าย
ถ่ายให้เขาดูชัดๆเขาบอกว่าให้อยากให้ถ่ายรายละเอียด
ใช่ ถ่ายชัดๆเลย
อยากให้ถ่ายรายละเอียดรถ
ค่ะ
มีคน คอมเมนต์บอกมาให้ถ่ายรายละเอียดรถ
ดิสค่ะ นี่ค่ะดิส
โอ้งานงานเขาเนียนมากเลยงานเนียน
ค่ะงานสวยค่ะตัวนี้งานสวย
งานสวยมากเลย
วี เก้าค่ะ
นี่นะครับมีข้างหน้านะครับวี
ค่ะใช่
เก้านะครับมีทั้งหมดก็นี่ใช่ไหมครับ
วีเก้า มีสีสามสีค่ะ ตอนนี้มีสามสีนะคะ ค่ะ
ผมถ่ายดูไกล
วีเก้าเป็นทรง คลาส
นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อ วี เก้า นะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไลออนนะครับแบตเตอรี่แห้งนะครับ อ่าวิ่งได้ประมาณร้อยกิโลนะครับร้อย อันนี้เขาเขียนหกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่จริงๆแล้วร้อยใช่ไหมเจ๊ ความความเร็วก็คือประมาณร้อยใช่ไหม
อะไรนะคะ ประมาณร้อยค่ะ ตัวนี้พอดีนุชพิมพ์ผิดค่ะ นุชพิมพ์ผิดเพราะว่าตัวนี้ใส่กล่อง
ครับผมครับ
อี เอ็ม เจ็ดสิบแล้วมันจะแรงกว่ากล่องเดิมค่ะ
อ๋อ อ๋อเพราะว่ายังไงก็คงไม่มีคนเขาบิดขนาดนั้นหรอกเนาะ
ฮะ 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 ตัวนี้ประมาณร้อยเลยค่ะ
นะครับ อันนี้สวยมากเลย
ฮะ
แล้วต่อไปคือยังไงเจ๊
อ่า ต่อไป <laughs> ต่อไปจะเป็นตัว อี แซด ทู ค่ะ
อ๋อแซทู
ตัวนี้เป็นตัวจดทะเบียนมาใหม่ค่ะ
ไหนไหนต้อง
อ่านี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
เป็นไลออน เหมือน อี สอง ตะกี้ แต่ถ้าจดได้จะเป็นรุ่น แซด ทู ค่ะ
อืมอันอันนี้คือจดทะเบียนได้
ใช่ค่ะ Lion แซด
นะครับ
ทู จดทะเบียนบะจดทะเบียนได้ค่ะตัวนี้
อืม ครับผมอันนี้อันนี้ลูกค้าต้องบอกให้ถูกนะครับ
อ่าสเปคนะคะ ล้อ สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ สิบสอง นะคะ
ครับผม
อ่า ล้อ สิบสองนิ้วค่ะ
นี่รายละเอียดของเราสวยมาก
ฮะ ตัวนี้ก็ความเร็วก็จะประมาณร้อยเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ความเร็วร้อยเหมือนกัน เป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์ สองพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ
อืมสามารถจดทะเบียนได้นะครับ
ใช่ค่ะ จดทะเบียนได้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือ
ตัวนี้จะเป็น
มด
เอส เค เอส แซด ทู นะคะ เอส เค เอส แซด ทู นะคะ เอส เค เอส แซด ทู ค่ะ
นี่นะ
เดี๋ยวออกมาให้ดูชัดๆเลยค่ะสวยๆเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าเอาเดี๋ยวออกมาให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ก็จดทะเบียนได้นะครับผม คือต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์บางคันนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ก็คือ อ่าซื้อได้นะครับ ขับในหมู่บ้านนะครับ ออกถนนใหญ่ อาจจะได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังจดทะเบียนไม่ได้ก็คืออาจจะออกถนนที่ อ่าถูกกฎหมายไม่ค่อยได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจดทะเบียนได้นะครับผม จดทะเบียนได้ก็หมายความว่าเราสามารถขับออกไปสู่ ท้องถนน ปกติเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้นะครับ อันนี้อันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ S นี่ใช่ไหมครับ
เอส เค เอส แซด ทู ค่ะ
นี่นะครับโอ้โหสวยรูปรูปร่างสวยเลย
ตัวนี้เป็นไลออน ไลออน ถ้าจะโทรมาหานุชนะคะ บอกว่าซื้อรถจดทะเบียนรุ่นใหม่ บอกว่า เอส เค เอส แซด ทู นะคะ หรือจำง่ายๆว่า แซด ทู ก็พอ แซด ทู นะคะอ่าตัวนี้จดตัวจดทะเบียนได้มาใหม่นะคะ ใหม่ล่าสุดล้อ สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็ใช้กล่อง อี เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวนี้มอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ สองพันห้าร้อย วัตต์ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูไฟเขานะคะ ไฟหน้าไฟหลังเนาะ
เดี๋ยวดูไฟนิดนึง เดี๋ยวดูไฟนะครับ รูปร่างสวยเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหไฟสวยเลยเนี่ย
เปิดไฟหน้าเปิดไฟเลี้ยวดูนะคะนี่
อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ
โฉบเฉี่ยวไฉไลมากเลยค่ะตัวนี้ไฉไลกว่าเดิม
โอ้โหสวยสวย เออรูปร่างแบบ
ตัวใหญ่กว่าเดิมค่ะอันนี้เป็นตัว
ตัวใหญ่
คิว หนึ่ง ค่ะ ตัว คิว หนึ่ง ก็คือก็จะถูกกว่านะคะ จะถูกกว่านะคะ
อัน อันนี้คิว คิว หนึ่งก็คือ
คิว หนึ่ง จดทะเบียนได้ค่ะอ่า
ก็จดทะเบียนได้เหมือนกันนะครับอ๋อ
สามเจ็ด รวมจดเรียบร้อยค่ะ
อ๋อสามสามหมื่นเจ็ดนะครับ
ค่ะ
รวมรวมจดทะเบียน
ส่วนตัวนี้ก็คือ สามเก้า รวมจดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ
เก้านะครับรวมจด
ค่ะ รวมจดทะเบียนแล้วนะคะ ค่ะ นุช
ราคานี้ก็คือรวม
นุชรวมจดให้เลยค่ะ เพราะว่า
รวม
ปกติไม่รวมจดนะคะ แต่อันนี้นุชโปรโมชั่นรวมจดทะเบียนให้เลยนะคะค่ะ
ครับผมอันนี้อันนี้คือรวมจดเลยนะครับ
อ่ารวมจดนะคะ ก็คือลูกค้าจะเอารวมจดหรือจะเอารวมส่งอะค่ะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ สองอย่างไม่ได้ค่ะ
ครับผม
ขาดทุนค่ะ อ่า นี่ไฟเลี้ยวเนาะไฟเบรกอ่ะดูไฟเบรกค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวดูไฟเบรกดูไฟเบรก ด้านหลังเหรอครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ
นี่
นี่นะครับไฟเบรก
ดูไฟเบรกเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่นะครับโฉบเฉี่ยวเลยนะไฟสวยเลย
มีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะคะ
ไฟเลี้ยวนะครับ
ดูไฟหน้าค่ะพี่
เดี๋ยวดูไฟหน้านะครับ
อ่า เรามาดูไฟหน้ากัน อ่าดูไฟหน้าดูไฟสูงไฟต่ำเลยเนาะ
โอ้โหไฟหน้าก็แบบ มี
นี่ค่ะ ดูไฟสูงไฟต่ำไฟหน้า
เรียกว่าเรียกว่าโฉบเฉี่ยวด้วยเจ โอ้โห โอ้โหดูดูท่าทางมันเหมือนมันจะหนักเหมือน มันจะหนัก
มันก็คือมอเตอร์ไซค์จดทะเบียนดีๆ
มันจะหนักเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะคือไม่ตอนแรกเข้าใจว่ามันเข้าใจว่ามันอาจจะ
เป็นมอเตอร์ไซค์จดทะเบียนดีๆนี่เองเนาะ
เข้าใจว่ามันอาจจะเบาๆแบบโครงบางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูจากลักษณะ
อ๋อมันมันมันจะเบาต่อเมื่อตอนเราจะเปลี่ยนเป็นลิเธียมอะค่ะสมมติว่าเราใช้แบตที่มาคู่ตัวรถอ่าหมดอายุแล้ว
อ๋อ อืม
อ่าอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนเป็นลิเธียมได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารถก็จะเบาขึ้นนะคะตัวนี้สวยมากโฉบเฉี่ยวใช้ไรกว่าเดิมค่ะ
ครับผม ครับผม สวยสวยมากเลย
เพราะด้วยด้วยมันมาด้วยเอ่อ ล้อสิบสองนิ้วด้วยค่ะเรื่องเรื่อง
ผมว่ามันทะมึนอ่ะเจ๊ทะมึนแล้วสวย
ค่ะ ตัวนี้เป็นล้อสิบสองนิ้วค่ะ
มันมันมันเข้มมากเลย
เนี่ยค่ะล้อสิบสองนิ้วนะคะไม่ใช่ล้อสิบนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะถ้าของเก่าเอ่อ คิว หนึ่ง จะเป็นล้อสิบค่ะ
คิวคิวหนึ่งจะเป็นล้อสิบนะครับ
ค่ะล้อสิบค่ะล้อสิบค่ะ
อันนี้ล้อสิบ
ตัวนี้ล้อสิบสองจะสังเกตได้ว่าตัวเขาจะสูงกว่ากัน
ใช่ครับตัว
ถ้าเราจับคู่กันปุ๊บเขาก็จะสูงกว่า
ตัวจะใหญ่ตัวจะใหญ่ขึ้นนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้ก็คือจดทะเบียนได้นะครับ
เราจอดคู่กันก็จะสังเกตว่าเขาสูงกว่า
จอดคู่กันคือแตกต่างเลยนะเจ๊นะ
เขาสูงกว่าเขาสูงกว่า
ใช่ใช่ รูปร่างก็อาจจะ
กว่าเห็นไม่ชัดเลย เนี่ยค่ะถ้าจอดคู่กันก็จะสูงกว่า
เนี่ยครับ อ๋อครับถ้าจอดคู่กันคือสูงกว่านะครับระดับ
ใช่ค่ะถ้าจอดคู่กันก็จะสูงกว่าค่ะค่ะด้วยความที่ว่าล้อเขาใหญ่กว่า
ระดับจะสูงกว่านิดนิดนึงนะเจ๊นะ แล้วด้านหลังก็มีที่พิงตรงนั้นด้วยใช่ป่ะ
ใช่อ่าตัวมีทั้งคู่ค่ะมีทั้งคู่ค่ะแต่แค่ว่าใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะวัยรุ่นบางคนเขาไม่ใส่
อ๋อมีทั้งคู่เหรอ อ๋อนะครับอื ม อืม <laughs> บางคนก็ไม่
<laughs> เราเราอันนี้แบบวัยไม่รุ่นแล้วค่ะ
<laughs> ครับผมโอเคเจ๊ ไหนเจ๊ มีเวสป้าเหรอเจ๊อ่ะลองดูซิ
ตัว
คือตัวตัวไหนบ้างที่จด
ตัวจดทะเบียนได้ค่ะตัวตัวจดทะเบียนนอกจากจะมี
จดทะเบียนได้นะครับนอกจาก
เอส เค เอ็กซ์ แซด ทู แล้วนะคะ อ่าจะมี คิว หนึ่ง แล้วก็มี เอส เค เอส แซด ทู นะคะ
แล้วก็มี
แล้วก็จะมีตัว Mercury ตัวนี้ค่ะ
อ๋อตัวนี้นะครับ
ค่ะเป็นเวสป้าคลาสสิกนะคะดูค่ะนี่ค่ะมีสามสีให้เลือกเลยจ้านี่ค่ะ
นี่คือ
เวสป้าคลาสสิกหรือเรียกเป็นอ่าคล้ายเวสป้าคลาสสิกค่ะจะเป็นเรียกรุ่นว่า Lion Mercury นะคะ
ไลออนมาคิริ
อ่าตัวนี้จดทะเบียนได้เหมือนกันใช่ค่ะ
ก็คือจดทะเบียนได้นะครับเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊เคลื่อนออกไปนิดนึงได้ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะจดทะเบียนได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเลื่อนออกไปให้ดูให้ดูสวยๆได้ไหม เดี๋ยวขอดูตัวหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จดทะเบียนได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้เจ๊เลื่อนออกมาให้ดูเออดูตรงนี้ก็ได้เจ๊ดูตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นรูปร่างนะครับ
อ่า ค่ะนี่ค่ะ
เราเผื่อลูกค้าสนใจนะครับ บอกเอ่อสเปคนิดนึงได้ไหมเจ๊
ตัวนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์เหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผม
สองพันห้าร้อย วัตต์
อัน
ตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ค่ะจดทะเบียนได้พร้อมเล่มเลยนะคะ พร้อมเล่มเลยค่ะ
คือจดทะเบียนได้นะเจ๊นะ
จดทะเบียนได้ค่ะ
สวย
จดทะเบียนได้ค่ะตัวนี้
จดทะเบียนได้
ค่ะ
บอกคำว่าจดทะเบียนได้นิดนึงเจ๊เป็นยังไง
คำว่าจดทะเบียนได้คือลูกค้าชอบถามว่า
เออ
ทำไมในเมื่อมัน สองพันห้าร้อย วัตต์เหมือนกัน สองพัน วัตต์เหมือนกันทำไมมันจดได้บ้างจดไม่ได้บ้างนุชจะบอกคำว่าจดทะเบียนได้นั่นหมายความว่า
เออ
ผู้นำเข้าได้นำรถล็อตนี้ไปขึ้นทะเบียนกับขนส่งเรียบร้อยแล้วผ่านการตรวจสภาพผ่านการจดเลขคอ
เออ อ๋อ คือพูดง่ายๆเราสามารถขับออกไปข้างนอกได้
ถนนได้เลยใช่ค่ะแต่คำว่าจดทะเบียนได้กับจดทะเบียนไม่ได้ในที่นี้หมายถึงว่าถึงแม้จะสเปคเท่ากันนะคะยกตัวอย่างเช่น
อ๋อ อย่างตัวโน้นใช่ไหม
ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ
ครับผม
ตัวตัวนู้นฝั่งนู้นนะคะกับตัวนี้นะคะ
ครับผมอ๋อ อ๋อ
โมเดลเดียวกันเลยต่างกัน หนึ่งหมื่น บาท
แต่ตัวนั้นจดไม่ได้
จดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าสเปคเดียวกันเลย
ครับผม
แต่ถามว่าทำไมจดไม่ได้กับจดได้คำว่าจดได้จริงๆแล้วคือเอาไปขึ้นทะเบียนกับกรมขนส่งผ่านการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้ว
อ๋อตรวจสภาพเหมือนรถยนต์ทั่วไป
ใช่ค่ะต้องเอาไปขึ้นทะเบียนที่ขนส่งแล้วก็ผ่านการตรวจสภาพ
เออมันมันมีคนถามเยอะมากเลย
ผ่านการตรวจสภาพตรวจสเปคนะคะอ่าไม่ใช่ว่าคุณจะแบบว่า
เออ มาติดทะเบียนเลย
อยู่ๆอ่ะอยู่ๆคุณบอกว่าคุณซื้อตัวนี้มาไหนก็ไหนบอกว่ารุ่นนี้จดทะเบียนได้ ไม่ได้นะคะอ่าก็คือ รถที่ร้านก็จะมีทั้งจดได้และจดไม่ได้ไอ้คำว่าจดได้สเปคเดียวกันเลยก็จริงเนี่ยมันต้องเป็นรถล็อตนั้นๆที่เขาผ่านการจดทะเบียนค่ะ
คือมันต้องเป็นล็อต
หรือผ่านการตรวจสภาพค่ะ
ต้องเป็นล็อตที่เขาไปไปขึ้นตรงต่อขนส่ง
ใช่ต้องเป็นล็อตที่เขาเขาผ่านการอนุมัติแล้วอ่า
อ๋อ โอเค
ไม่ผ่านการอนุมัติก็คือจะจดซีซัวไม่ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับเจนุชครับวันนี้กระจ่างนะครับนะ
ค่ะค่ะ ค่ะกระจ่างนะ
จะกระจ่างเรื่องการจดทะเบียนกับจดทะเบียนนะครับ
เจ็ดสิบ
นี่ครับเป็น อ่าเวสป้านะครับเวสป้าสวยนะครับจดทะเบียนได้นะครับฝั่งนี้นะครับ
อันนี้เลย
สามล้อนะครับนี่ เบาะสไลด์นะครับเบาะสไลด์ต่างๆนะครับ ก็เป็น
สกูตเตอร์แบบยืนเราก็มีนะคะ
นะ ครับผมบาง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 ตัวที่ยังไม่ได้เอ่ยนะครับนี่
สกูตเตอร์แบบยืนเราก็มีค่ะ ใช่ค่ะสกูตเตอร์
คือร้านนี้ก็คือเรียกว่าตอบโจทย์คนชอบนะครับ
ครบทุกอย่างเลยค่ะไล่ตั้งแต่สามล้อคันเล็กๆอ่า
สามล้อคันจิ๋วนะครับนะ
อ่านี่ค่ะค่ะสามล้อจิ๋วค่ะอันนี้สามล้อจิ๋ว สามล้อจิ๋วก็คือมาด้วยล้อสิบนิ้วค่ะ
อ๋อครับผม
มาด้วยล้อสิบนิ้วเนาะนี่โครงเหล็ก นั่งได้สามคนนะคะสามล้อจิ๋ว
มี อ่ามีที่ใส่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะมีที่ใส่ของค่ะค่ะอันนี้เป็นสามล้อจิ๋วเนาะเราก็จะมีสามล้อจิ๋วสามล้อกลางนี่ค่ะ
อ๋อน่ารักน่ารัก
สามล้อกลางอ่าค่ะสามล้อกลางๆเนาะแล้วก็ไปสามล้อใหญ่เบาะสไลด์ค่ะ
สามล้อกลางนะครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ
สามล้อนี่ก็น่าจะคุ้นๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอ่าลูกค้าที่รับชม
ใช่ค่ะ แต่เราก็เหมือนกับว่าให้ลูกค้าดูภาพรวมเนาะ
ได้ได้ครับเจ๊
ว่าเออร้านเจ๊นุชไม่ได้ไปไหนนะยังอยู่ดีนะคะแล้วก็
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่แต่ไม่ค่อยได้มาด้วยนะครับ
อ่าใช่ค่ะยังอยู่ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกช่องเจนุชเลยดิหลักสามารถรับชมได้ทางไหนบ้าง
ร้าน ร้านเอ่อนุชนุช
ไม่ยอมโปรโมทของตัวเองเลย
นุชมีร้านเจ๊นุชนะคะเจ๊นุชพาวิว
<laughs> อ่า เจนุชพาวิวนะครับคน
ติดตามนุชได้ที่ช่อง YouTube เจ๊นุชพาวิวนะคะ
พิมพ์พิมพ์คำว่ายังไงเจนุชพาวิวเหรอ
พิมพ์ภาษาไทยเลยค่ะเจ๊นุชพาวิวสั้นๆเลยค่ะอ่า
เออเราจะได้จะได้ดูการอัปเดตการทำงานของมอเตอร์ยังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนุช
เอ่อคลิปจะเป็นยังไงบ้างคลิป
คลิปก็คือนุชก็จะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับอื
ใช่ค่ะใช่ก็บอกว่า
ม
มีรุ่นนี้อ่าสเปคเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ นะครับ
รุ่นนั้นสเปคเป็นยังไงอย่างเงี้ยนุชก็จะมีอ่าช่อง อ่าช่องอะไรเดียช่อง TikTok เหรอ
อ๋อ
<laughs> หรืออะไร
มี TikTok ด้วยใช่ไหม
อ่ามี TikTok ค่ะ TikTok ก็เจนุชคอมโก้
แล้วแล้วเบอร์โทรเบอร์ เบอร์ติดต่อเจ๊เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เจ็ด สอง สี่ เก้า
ตัวนี้ ไอ ดี ไลน์ก็
ไอ ดี ไลน์ก็ at sign สามสองสี่ E W M L L
นะครับ
หรือ at สามสองสี่ E W M L L ค่ะ
นะครับโอเคครับจะได้จะได้อัปเดตร้านอ่าร้านของนะครับ
จ้ะ ค่ะ ส่วนสามล้อสามล้อหลังคานุชก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวลูกค้า
สามล้อใหญ่ พวกไม่ว่าจะเป็นจักรยานรุ่นเดิมๆอ๋อสี่ล้อก็มีเหรอครับ
ใช่สี่ล้อก็มีนะคะสี่ล้อตอนสี่ล้อมีแล้วค่ะตอนนั้นเรายังไม่อัปเดตถึงสี่ล้อนะคะ
ยังยังยัง เนี่ยสามล้อตัวใหญ่นี่
อ่าใช่
เจนุชนี่เยอะมาก
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อตัวนี้สี่ล้อ
ใช่ค่ะตัวนี้สี่ล้อนะจ๊ะสี่ล้อแปดร้อยวัตต์นะคะ
เดี๋ยวสี่ล้อนะครับสี่ล้อ
สี่ล้อนะคะอ่าเดี๋ยวนุชขี่ให้ดูค่ะเดี๋ยวนุชขี่ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจนุชขี่ให้ดูนะครับอ่า
อ่าสี่ล้อค่ะ
สี่ล้อนะครับโอ้โหอันนี้เรียกว่างานใหญ่นะครับไม่ใช่สามล้อนะอันนี้สี่ล้อนะครับ
ราคาไม่แพงนะ
ราคาราคายังไงเจ๊
ราคาไม่ถึงสี่หมื่นเลยค่ะ
อ๋อราคาไม่ถึงสี่หมื่นนะครับนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อเจนุชได้นะครับ
เดินหน้าได้ถอยหลังได้นะคะ
เดินหน้าได้ถอยหลังได้นะครับโอ้เร็วเลย
อาขี่ไม่ต้องเร็วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พจน์ตามไม่ทัน
คนยิ่งอ้วนๆอยู่วิ่งตามไม่ทันนะครับนี่
ค่ะเดี๋ยวนุชถอยหลังให้ค่ะ
เอาเอาถอยหลังถอยหลังดูที่เก้นี่นะครับอันนี้สี่ล้อนะครับสี่ล้อ
อ่าอันนี้เป็นสี่ล้อ
ของของ เอส เค จี เหรอเจ๊
สี่ล้อแปดร้อยวัตต์เลยนะคะ
อ๋อแปดร้อยวัตต์
อ่านานๆเจ๊นุชจะให้เห็นหน้านะคะ
ธรรมดาเจนุชไม่ค่อยไม่ยอมโชว์ความสวยนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดหน้าค่ะ
เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
ลูกค้าบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าเจนุชเลยมาดูตัวจริงทำไมสวยกว่าใน YouTube <laughs> ถ้าลูกค้าอยากเห็นมาดูตัวจริงกันนะคะ
นะครับ
ค่ะ
นะครับร้านนี้อัธยาศัยดีครับเจนุชยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนี่เห็นไหมอยากได้สามล้อจักรยานไฟฟ้าสามล้อไฟฟ้าสี่ล้อก็มีนะครับ
เนี่ยปกติไม่ค่อยได้เห็นรอยยิ้มเลยนะเราปิด
โอ้ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้พวงอะไรเป็นแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะพวงมาลัยเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบเหมือนรถกอล์ฟเลยนะคะ
โอ้เออ เหมือนรถกอล์ฟเลย
เป็นสี่ล้อนะคะ
ใช่ครับโอ้สุดยอดเจ้สุดยอดอันนี้เป็นแบรนด์ของ เอส เค จีใช่ไหมเจ้
เอสเค จี แปดร้อยวัตต์ค่ะ
เอสเค จี แปดร้อยวัตต์นะครับโอเคครับนะครับ
ขี่ให้ดูค่ะ
ครับผมนี่นะครับส่วนส่วนมากคือ
ปกติจะไม่ค่อยได้เห็นรอยยิ้มนะคะเพราะว่าปิดแมส
<laughs>
อันนี้ใส่เหมือนเดิมค่ะ
ครับผมก็ก็คือพูดง่ายๆร้านเราเปิดเปิดทุกวันนะเจ๊นะ
ใช่ค่ะเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันแล้วก็
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะไม่มีวันหยุดเลยีค่ะ
ม มีสินค้าหมุนเวียนตลอดนะคือถ้าสนใจก็อัปเดต
ใช่ค่ะมีค่ะ ใช่ค่ะ
จากเพจของเจนเอ้ยจากอ่า
ถ้าเป็นเพจ เจนุชก็เพจร้านนุชก็คอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ หรือคอมโก้รถไฟฟ้าได้เลยนะคะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็เจนุชพาวิวค่ะ นุชฝากด้วยนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะคะ นุชก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามเรื่องของหนูอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับเจนุช
<laughs> ตามสไตล์เจนุชสบาย
ครับผมเดี๋ยววันนี้พาชมอีกสักหน่อยก็ได้ครับเจนุชครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจนุชครับ
ๆได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับนี่ก็เป็นอีก อ่าส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงเนี้ย อันนี้ก็สามล้อสามล้อที่เป็นที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ
เพราะว่าถ้ามันไม่เยอะมันก็ไม่น่าซื้อ <laughs> มันต้องดูให้อลังนะคะ
<laughs> อันนี้เขาลงของแบบเต็มลานจริงๆนะเนี่ย
ดูให้อลังนะคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถ่ายให้มัน อลังการหน่อยเจ๊ ครับผมนี่ครับก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อ ไปให้ผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็เหมาะมากสำหรับคนที่ เดินลำบากนะครับหรือว่า ต้องการขนสัมภาระเยอะๆนะครับไปตลาดหรือว่าไปที่ไกลๆนะครับนี่ สามล้อคันใหญ่นะครับ เอส เค จี นะครับผมรวมถึงสี่ล้อฝั่งโน้นนะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จักรยานไฟฟ้านะครับฝั่งนี้นะ สกูตเตอร์สายพานนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับก็อย่าลืมนะครับชั้นล่างห้างเซียร์รังสิตนะครับคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้า by เจนุชนะครับสวัสดีครับผม